งามบ่พ่อแม่พี่น้อง งามเนาะ โอ้ย คันแม่นบ้านเฮานี่บ่เหลือเนาะค่ะเนาะ เล่นน้ำกันบึ้มๆ มื้อนี้บ่ได้ค่ะ หนาวค่ะ ได้ยินเสียงบ่ คุณผัวข่อยฟินกับบรรยากาศ แต่ข่อยก็เก็บผักอยู่หั่น <laughs> ข่อยเก็บผักตำนิลค่ะ เก็บผักตำลึงฝรั่ง เมืองฝรั่งนะคะ <laughs> อุ้ย เนาะ คึดฮอดบ้านเฮาเนาะ น้ำจั่งซี้ เล่นกันเนาะ ไปค่ะ ไปต่อ นั่งฟินกับการนั่งบรรยากาศ เมียก็สิเก็บผักค่ะ เป้าหมายของข่อยนะคะ ที่มาก็บ่แม่นหยังดอกค่ะ มาหาเก็บผักค่ะ เก็บผักเสี้ยน แต่ผักเสี้ยนมันก็ใหญ่แล้วนะคะ ก็เลยพาพี่น้องค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศน้ำตกนะคะ ของเมืองฝรั่งค่ะ มันหนาวค่ะ งามบ่ค่ะ ค่ะ เป้าหมายก็คือมาเด็ดอันนี้ค่ะนี่ ตำลึงนะคะ ตำลึงเมืองฝรั่ง <laughs> เมืองสโลวีเนียค่ะ กินได้ค่ะ กินได้ เมื่อวานนี้ลองแล้ว แซ่บตัวล่ะ คือผักตำนิลบ้านเฮานั่นแหละ แต่เป้าหมายที่จริงอะสิมาเอาผักเสี้ยนค่ะ เห็นบ่คะนี่ ยอดงามๆ อวบๆ สิมาเอาผักเสี้ยนนี่ค่ะ มันแหกแก่แล้ว มันเป็นดอกแล้วค่ะนี่ ต้นผักเสี้ยนค่ะ นะคะ มันแก่แล้ว เก็บบ่ได้แล้ว ก็เลยเป้าหมาย เปลี่ยนเป้าหมายค่ะ เปลี่ยนเป้าหมาย <laughs> มาเอาผักตำนิล แต่ผักตำลึงฝรั่งนะคะ ตำลึงฝรั่ง กินได้ค่ะ มันออกเป็นน้ำๆ น้อยๆ แต่ว่าพอลวกแล้วน้ำมันก็บ่มีดอกค่ะเนี่ย แซ่บคือผักตำนิลบ้านเฮาล่ะค่ะเนี่ย ฮะ โอ้ เห็นบ่เนาะค่ะเนาะ เห็นอยู่เนาะ มากับลุงคือเก่าค่ะ ลุงโทมัสคือเก่า โอ้ หลายหลายพี่น้อง โอ้ ยอดนี่แหม อื้อยอดใหญ่อวบๆ กินกับมื้อคืน กินกับอันตำป่นปลาทูเค็ม เอาปลาทูเค็มเฮ็ดป่นค่ะ แล้วก็ โอ้ย หักเบิด กรอบแล้วก็ได้ โอ้ อวบ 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 โอ้ย เสียดาย เสียดาย เสียดายพี่น้อง เสียดาย เสียดายค่ะ ใส่ถุงก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ ต้นผักตำลึงนะคะ ขอโทษขออภัยค่ะ เมื่อกี้มือไปซูน เก็บต่อค่ะ นี่มึงดู อัวๆ งามๆ นี่ งาม กรอบค่ะ กรอบ แซ่บคืออันผักตำนิลบ้านเฮาล่ะค่ะ ได้หลายแล้วเด้อค่ะ อวบ เก็บต่อเนาะค่ะเนาะ โอ้ หม่องนี้ก็หลาย เบิ่งนี่ เนี่ย คือผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ถ้าผู้ใดบ่รู้จักกัน คือผักเสี้ยนฝรั่ง มันแก่แล้ว เนี่ย หักบ่ได้แล้ว ว่าสิมาเอาผักเสี้ยนนั่นล่ะ แต่วันนี้เป้าหมายต้องเปลี่ยนนะคะ หลายโพด พุ้น ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งมันแก่ มันหักไม่ได้แล้ว เฮาก็เป้าหมายเฮาก็เปลี่ยน เอาตำลึง นี่เห็นบ่ ผักตำนิล ผักตำนิลฝรั่ง เก็บค่ะ เก็บ แซ่บ กินกับป่น ป่นปลาทู โอ้ย หักหา พ่อแม่พี่น้อง หัก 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 งามๆ สิหักค่ะ ค่ะ นี่อีกเลย ยอดหนึ่งพุ้น โอ้ งามแท้นี่หม่องนี่ นี่ โอ้ย กล้องมือใหม่เนาะค่ะเนาะ เอา ค่ะ งาม โอ้ หยาบอยู่เด้ค่ะ หยาบ หักเอาอ่อนๆ ใส่ถุงเหมือนเดิม เราก็เอาแต่ยอดๆ มันที่มันอ่อนๆ เสียดายผักเสี้ยนเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ ต้นสูงเอาแท้ว่า มันก็สิอยู่นำกันนี่แหละค่ะ ผักเสี้ยนกับผักอันนี้ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง แต่มันโตแล้ว วานนี้ก็เก็บไปหน่อยหนึ่ง ลองไปดองเบิ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งผลงานเนาะค่ะ ว่ามันสิกินได้บ่ <laughs> บ่เคยดองผักกินจักเทื่อ เอา อยู่เมืองนอกเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างค่ะ <coughs> เนี่ย เสียดายนี่ มันแก่โพดนี่ค่ะนี่ แก่ ก็จักสิกินจั่งใดเนาะ หรือสิเด็ดแต่จั่งซี้ไปลองไปนั่นเบิ่งบ่ นี่ อ่อนแล้วเด้ค่ะ กล้องสีไหน ลองบ่ฮึ ทรงเป็นตาลองอยู่เด้เนาะ หลายหลาย เพิ่นว่าเอาต้นอ่อนๆ เฮากะ เปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า นี่ค่ะ เห็นอยู่ข้างๆเด้ แต่เพิ่นก็บ่นั่นให้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ